อ่ะมาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ออเดอร์เข้าเมื่อกี้เลยเพื่อนๆนี่ครับ Mojito ค็อกเทลนะเรามาดูสไตล์การทำ Mojito แบบของผมนะ นี่ครับใช้แก้วนี้อันดับแรก หยิบมะนาวขึ้นมา ประมาณสามถึงสี่ถึงห้าชิ้นก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆครับ กดมันเข้าไปไม่ต้องบดเพื่อนกด แค่ให้น้ำมันแตกนะแล้วให้กลิ่นของมะนาวมันออกมาไม่ต้องบดเยอะนะเพื่อนเพราะมันจะขม แล้วต่อเลยครับ ใบมิ้นท์นะฮะหรือว่าใบสะระแหน่บ้านเราเพื่อนนี่ ยัดลงไปไม่ต้องตบไม่ต้องบดไม่ต้องยีแล้วงานเพื่อนเดี๋ยวแม่งเหม็นเขียวนะนี่ใส่แบบนี้เลยยังไงกลิ่นแม่งออกอยู่แล้วใส่ไปปุ๊บ น้ำมะนาว หนึ่งออน น้ำเชื่อม หรือว่าน้ำเชื่อมเพื่อน หนึ่งออนถ้าเท่ากันครับเปรี้ยวหวานรวมกันเพราะว่ามีน้ำมะนาวอยู่ในนี้แล้วแล้วก็มีความขมอย่างนี้เราตัดกันเพื่อนต่อเลยฮะ เราที่ใช้นะครับ รัมนั้นเพื่อนใส่ลงไป ออนครึ่งชอบเข้มใส่สองออน เราจะไม่มีการตำอะไรต่อนะนั่นเพื่อนนี่ครับต่อไปแล้วก็คนให้ความเปรี้ยวความหวานมันเข้ากันนะ คนลงไปนะเพื่อนคนลงไปแล้วนะคนลงไปแล้วนะปั๊บปั๊บปั๊บ ตามด้วยน้ำแข็ง อย่างนี้ต่อนะเพื่อน แล้วก็ top ด้วยโซดาหรือว่าเทด้วยโซดาลงไปนะ นี่โซดากระป๋องนะ ฟังเสียงดิ ราดลงไป เสร็จแล้วนะ Mojito แล้วก็ตกแต่งด้วยมะนาวชิ้น หรือจะเป็นส้มก็ได้นะครับเพราะว่าที่นี่ผมเสิร์ฟเป็น decoration เป็นส้มลูกค้ากินนะฮะ ไม่ต้องทิ้งนะครับ แล้วก็ แต่งหน้าด้วย ยอดใบสะระแหน่หนาๆเลยนะเพื่อนผมเด็ดไปเรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวนะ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 ฮะเดี๋ยวนะฮะ นี่ แล้วก็ ขยุ่มหรือขยุมเหลือกำไปอย่างนี้เพื่อนแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้ เสร็จละ Mojito ค็อกเทล ง่ายๆเพื่อนไม่ต้องมาบงมาบดอะไรให้มันเสียเวลาครับนี่ง่ายไวอร่อย รู้เรื่อง